สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อยเนาะ
เมื่อยหลายค่ะพี่น้อง ถ้าสิหอดดอย ถ้าสิหอบบอลเจ็บอู้ ใส่เวลาโดดค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะ วันนี้เก็บเห็ดกับสาวนิดจ้า ดอกแรกของเฮาเนาะเห็ดตะไคร่ค่ะ
เก็บประมาณ เก็บประมาณครับ
เมื่อคืนนี่อะฝนตกหนักมาก ว่าแต่สิบ่ได้ขึ้นดอยเนาะค่ะฝนก็หยุดให้เฮาได้ขึ้นอยู่ค่ะ วันนี้พบกันวันที่ยี่สิบสองค่ะกันยายนสองห้าหกสี่เนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดกัดห่างๆค่ะมาแบบเสียงๆเนาะจักมีบ่มีใจกะไปลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้อง ลุ้นน้ำกันต่อยาวๆเด้อจ้ะ
เป็นทรงเรือเนาะ
เห็ดไข่ค่ะ จีน้อยๆก็หลายอยู่ค่ะเฮาก็สิเอาแต่จีใหญ่ๆเนาะ
โอ้หมอกลงอ่ะ ยางฝนเนี่ย
เฮ็ดอะไรค่ะ โอ้ยฝนตกแห้งเติบค่ะพี่น้อง น่ะเห็ดมอมแมมหมด ก็แดงค่ะพี่น้อง
โอ้ถึงน้ำไม่ไม่เหลี่ยมมุบๆเลย
ดอกแรกของเฮาค่ะ เห็ดโอ้ย เพิ่งไข่ค่ะ กำลังเป็นจุ่มไม่ไม่ค่ะนี่ อ้วนๆ แดงกอดอกที่สองค่ะ มาเลยค่ะ ถือหินทับ ใส่ไม้ งกเหลืองจุ่มหนึ่งค่ะ
ผึ่งเขาครับ
เห็ดผึ่งค่ะพี่น้อง หวานผึ่งแซ่บค่ะ เห็ด ห้างแห้งนะคะนี่ คิดตุ่ม
เพิ่งไข่อะ
แดงกอกับบานนะคะพี่น้อง บานหมดแล้วจุ่มกับบ่ค่อยมีแล้วค่ะ ฝนเพิ่นกำลังตก ใส่ไหมค่ะลุ้นไปน้ำกันเฮ็ดเอียงสิออกต่อไป บานหมดแล้วค่ะ ล็อตสุดท้ายแล้วค่ะนี่ ก็ลุ้นกันต่อไปค่ะสิออกอีกบ่ ดอกมันบาน บานงามนี่ค่ะ นั่นดนพอเทื่อค่ะ มีแต่รุ่นบานนะคะพี่น้อง อาจจะรอบสุดท้ายแล้วค่ะ ก็แดงค่ะ จุ่มหนึ่ง นิดหน่อย พอเทื่อละจุ่มค่ะ มันโดนเห็นเทื่อหนึ่ง เห็ดอยู่ช่วงกำลังสิไหวเนาะค่ะพี่น้อง เออโอ้ยโอ้ยจุ่มเสีย น่าจะตอนนี้น่าจะเหี่ยวค่ะจุ่มนี่ หัวหักหัวหล่อน ก็แดงจุ่มหนึ่งค่ะ อืม เห็ดไข่ค่ะนี่ นี่เห็ดผึ่งเขา แกงเห็ดร่วมค่ะร่วม ทุกเห็ดเนาะค่ะเห็ดไข่เห็ดกอ เห็ดละโงก เห็ดผึ่งไข่ ไหนว่าสองดอกค่ะนี่ขาอ้วนเลย ทักทายอยู่บ้านค่ะพี่น้องตอนนี้ตอนนี้ก็ลงดอยมาฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะตอนนี้ก็พาพี่พาน้องมาแกงเฮ็ดกอค่ะแล้วก็เฮ็ดร่วมจ้ะเฮ็ดเฮาก็ได้บ่หลายค่ะมื้อนี้ ก็เลยพาพี่พาน้องมาแกงเนาะค่ะบางคนก็เลี้ยงลวงมาหลายค่ะตอนนี้แกงเฮ็ดกอให้เบิ่งแหน่ตอนนี้ก็ได้โอกาสดีเนาะค่ะมา ตอนนี้สิใส่หยังแหน่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งเลยตอนนี้น้ำเฮาก็ เริ่มเดือดแล้วค่ะ เขามีหยังหลายจ้ะนี่ เกลือ กระเทียมค่ะ กับพริกอ่ะลูกโดด ใส่ลงไป ก็เป็นตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ อุ้ยส่วนถอย <laughs> สมพักติ๋วค่ะ บางคนเพิ่นก็เอิ่น พักออบแอบบางคนเพิ่นก็เอิ่นพักสมพอดีเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าบาดตอนนี้เพิ่นเอิ่นสมพักติ๋วค่ะเราก็สิใส่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นผักอีตูแล้วค่ะเราสิใส่ตอนใกล้สิสุกแล้วค่ะ รอให้น้ำเดือดสักพักค่ะ
กลิ่นออกอะ
หอมละ น้ำเดือดแล้วค่ะเฮ็ดเฮาจ้ะ เฮ็ดโก เฮ็ดร่วมค่ะเฮ็ดเพิงเฮ็ด สุยางสุแนวเนาะ นี่นะแซ่บค่ะนี่เอิ้นเฮ็ดร่วม เฮ็ดตะไคร้ก็มีค่ะ จุ่มต้องจุ่ม เลย ตาเนาะ ทั้งบานทั้งจุ่มค่ะทีนี้ ผงนัวค่ะ น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง ปลาเด็กแซ่บปลาร้านัว ใส่หลายแซ่บหลายพอนะ
อืม
เห็ด เฮา
หอมน้ำปลาแดก
น้ำเพิ่นสีแดงกึ้งสินะคะนี่ น้ำเห็ดโก พอต้มแล้วแกงแล้วนึ่งแล้วค่ะสีมันก็สิบ่แดงคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ลูกค้าของสนิทก็สิหูเนาะ สีก็สิออกจังซี่ล่ะค่ะขาวชมพูชมพูถ้าเขาสุกแล้วค่ะ อืม หอมห่วยๆ เนี่ย มีลูกโดดพร้อมเด้ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะพี่น้องหลังจากเข้า ใส่เครื่องปรุงได้ตาม ชอบแล้วค่ะอ่ะไปตู้จ้ะ
เราจะมักเด้อเนี่ยเนาะ
คนคนก็ใส่ผักขาค่ะ ชะอมเนาะอันนี้ตอนนี้ใส่ไฟตู้ค่ะหอมๆดี
เมื่อเดี๋ยวนี้ก็ใบ แมงลักว่ะ
ตอนนี้ก็แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องก็จะกินข้าวแลงเนาะค่ะข้าวเที่ยงข้าวแลงร่วมกันค่ะ เห็ดกอจ้ะ เห็นนะจุ่ม เห็ดกอค่ะวันนี้เห็ดได้บ่หลายค่ะพี่น้อง ดอกกำลังพอดีคำค่ะนี่ คำนะ อืมกินข้าวแซ่บ ข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้อง จุ่มเห็ดกอ หวานเนาะ
ว่างยาแล้วก็เสียไม่ฟัง
ดอกน้าค่ะกรอบ แล้วก็หวานค่ะ กับเขา จะได้ขอขอบคุณค่ะพี่น้อง ทุกๆการรับชมเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำค่ะอีสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะคลิปนี้ก็สิขอลาพี่แล้วน้องไปก่อนละค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ